โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าอันดับเจ็ดอาร์เซนอลสี่สิบสามแต้มจากการชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะสเปอร์มา สองหนึ่ง มิเกลอาร์เตต้าหมดสิทธิ์ใช้งานเบนไวท์บูกโยซาก้าเอ็นวาเนรี่รวมไปถึงกาเบรียลเชซุสที่เจ็บ เอ ซี แอล นะครับตัวหลักๆก็ประตูดาบิดรายาแบ็คขวาทิมเบอร์แบ็คซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นคาลาฟิโอรี่ได้เล่นบ้างนะครับคู่เซนเตอร์ซาลิบากาเบรียลตรงกลางเนี่ยไรโอเดกาดปาเตครับแนวรุกแม่นัดที่แล้วเป็นสเตอร์ลิงนัดนี้น่าจะเป็นทรอสซาเล่นกับมาติเนลลี่นะครับหน้าเป้าเป็นคายฮาวเวสในขณะที่วิลล่าครับสามสิบห้าแต้มจากการชนะสิบเสมอห้าแพ้หกเกมล่าสุดบุกชนะเอเวอร์ตันมา หนึ่งศูนย์ นะครับอูไนเอเมรี่หมดสิทธิ์ใช้งานเปาตอเลสรอสบาร์คลีย์แล้วก็จอห์นแม็กกินนะครับตัวหลักๆประตูเอมี่มาติเนสเกมรับก็ต้องเป็นคอนซ่ากับไทรอนมิงนะครับตรงกลางมาดูโอนาน่ายูริติลิมันแนวรุกก็มอร์แกนโรเจอร์จาคอบแรมซี่กองหน้าออลลี่วัตกินนะครับนัดแรกอาร์เซนอลบุกชนะมา สองศูนย์ ครับก่อนเกมอาร์เซนอลยังเป็นต่อพอสมควรนะครับอาร์เซนอลสถานการณ์เนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลสี่แต้มแข่งมากกว่าหนึ่งนัดดังนั้นต้องเน้นสุดๆนะครับส่วนวิลล่าอาจจะชนะในเกมที่แล้วแต่ว่าเอเวอร์ตันก็ฟอร์มแย่ด้วยนะครับพี่เห็นมองว่าวิลล่าจะมีปัญหาเวลาเล่นเยือนครับและเอมิเรตนี่เป็นจุดแข็งอาร์เซนอลอยู่แล้วหน้าวัดใจอาร์เซนอลครับเดินหน้าต่อเนื่องจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย